ยิงยังไงก็ยิงไม่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองนี่ ลองดูสิ
ปลุกความเป็นนักบาส NBA ในตัวคุณด้วย Official NBA Game Ball ลูกบาสเบอร์ 7 ตามมาตรฐาน NBA สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุกแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
เรามาติดตามข่าวคราวของ Free Agent นะครับวันที่ 3 กับวันที่ 4 รวมไปถึงเกาะติดสถานการณ์ของทีม USA ในศึก olympics กันสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้เช่นเคยครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา 2 คนและทีมงาน 23 Mania ด้วยนะครับ
เรามาเริ่มกันที่ทีม USA ค่ะ เมื่อวานนะคะ เจอกับทีม australia ค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยทีม USA เนี่ยไม่ดีเลยนะคะ ยิงอย่างไรเนี่ยก็ไม่ลงค่ะ ยิง 3 คะแนนกว่า 10 ลูกเนี่ยพลาดทั้ง 10 ลูก การเล่นต่างๆเนี่ยติดขัดไปหมดเลยค่ะ ในขณะที่ทางทีม australia ยิงยังไงก็ลงบางช่วงเนี่ยค่ะนำห่างอยู่กว่า 15 แต้ม แต่ตราบใดค่ะที่ทีม USA เนี่ยยังคงมี KD นะคะ พวกเขาก็ยังคงมีหวังค่ะ ในช่วงปลาย quarter ที่ 2 ค่ะทั้ง KD แล้วก็ Jrue Holiday ช่วยกันลุยทำแต้มนะคะ run ไป 8 แต้มรวดค่ะทำให้จบครึ่งแรกในทีม USA ตามทีม australia อยู่เพียง 3 แต้มเท่านั้น และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่จุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยอยู่ที่ช่วง quarter ที่ 3 พอเปิด quarter ที่ 3 มาเท่านั้นแหละค่ะทางทีม australia เนี่ยค่ะเจอ KD แผลงฤทธิ์นะคะในการยิง 3 คะแนน รวมไปถึง Jrue Holiday ค่ะในการเก็บแต้มรอบๆห่วงค่ะ run ชุดใหญ่ 12-0 ในช่วงปลาย quarter ที่ 2 ค่ะมาถึงช่วงต้น quarter ที่ 3 นะทีม USA เนี่ย run ชุดใหญ่เลยนะคะ 20-0 ค่ะ คุมเกมหมดจดยังไม่พอค่ะแถมมาเจอ devin booker ค่ะจัดไปกว่า 10 แต้มจาก 20 แต้มที่ตัวเขาเองทำได้ field goal เนี่ย 70% นะคะพอเข้าสู่
สุดยอด
quarter ที่ 4 ค่ะ KD เนี่ยก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะคะ พักค่ะ เพราะว่าแต้มเนี่ยค่อนข้างห่างค่ะ จบเกมค่ะ ทางทีม USA เนี่ยสามารถเอาชนะทีม australia ไปได้ 97-78
การแข่งขันเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายครั้งที่ 5 นะครับในประวัติศาสตร์ของทีม australia เอง พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับแต่ก็ต้านทานทีม USA ไม่ไหว แม้ว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะมีผู้เล่น NBA นะครับถึง 7 คน รวมไปถึงแมทธิวเดลาเวโดวาด้วยนะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมาเซ็นสัญญาเล่นกับทีมบ้านเกิดก็ตาม แต่เขาก็เคยอยู่แล้วก็มีประสบการณ์ในการเล่น NBA เป็นระดับแชมป์ด้วยแพตตี้มิลส์ยังคงเป็นตัวหลักของทีม australia นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็ยังคงมีผลงานที่ดีนะครับแม้ว่าจะเจอจูฮอยเดย์เนี่ยตามประกบแบบสุดชีวิตจริงๆถือว่าเป็นตัวเป้าเลยในการเล่นเกมรับของทีม USA ถ้าเกิดจัดการกับแพตตี้มิลส์ได้นั่นหมายความว่าทีม australia เนี่ยลำบากเลยนะครับแต่พอเราเห็นเกมการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิง 3 คะแนนยากๆของแพตตี้มิลส์เนี่ยทำให้เห็นชัดเลยนะครับว่าบรุกลินเนสในฤดูกาลหน้านี้เนี่ยได้ของดีไปร่วมทีมครับเพราะว่าแพตตี้มิลส์เนี่ยเพิ่งตกลงนะครับเซ็นสัญญาเข้ามาอยู่กับบรุกลินเนสเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือนะครับแต้มของทีม australia เนี่ยก็มาจากโจอิงเกิลแบบนี้ครับดันเต้เอ็กซัมหรือจะเป็นมาติสไทบูน ไม่ไหวจริงๆครับ แต่พวกเขาก็ยังคงมีโอกาสนะครับในการคว้าเหรียญนั่นก็คือเหรียญทองแดง เตรียมตัวเจอกับทีมสโลวีเนียของลูกาดอนชิกครับที่เมื่อวานเนี่ยแพ้ฝรั่งเศสแบบปวดใจมากๆครับแค่แต้มเดียวเท่านั้นเอง
โอ้โหใช่ค่ะ <laughs> ปวดใจจริงๆ
วันเสาร์นะครับช่วง 6 โมงเย็นห้ามพลาดครับ ในส่วนของทีม USA นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่พวกเขาออกตัวไม่ดีเลย ค่อยๆ มาไล่ในช่วงปลาย quarter ที่ 2 ครับแล้วก็มาครองเกมในช่วง quarter ที่ 3 แล้วก็ถล่มไปในช่วง quarter ที่ 4 เป็นเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับเป็นหนังม้วนเดิมยังคงเป็น kevin durant อีกครั้งหนึ่งครับที่เขาแสดงศักยภาพนะครับในการทำแต้มเป็นตัวเล่นเกมบุกที่สุดยอดมากๆ สามารถกดไปถึง 23 แต้มเป็นการทำระดับ 23 แต้มนะครับ 3 เกมติด และก็ถือว่าเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของทีม USA ที่สามารถทำแต้มแตะระดับ 400 แต้มได้แบบนี้ครับ สุดยอดมากๆ เมื่อวานนี้เนี่ยเกมบีบๆเกมยากๆกำลังอึดอัดอึดอัด KD ลงมาปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวก็หมุนซ้าย เดี๋ยวก็หมุนขวา fadeaway ยิงระยะกลางยิง 3 คะแนนได้หมดเลยครับ นี่คือ kevin durant และก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ การเล่นเกมรับของจูโรฮอลิเดย์เนี่ยควรให้เครดิตมากๆ เมื่อวานเนี่ยโอ้โหทำให้ชีวิตการเล่นของแพตตี้มิลส์เนี่ยลำบากมากๆ
ค่ะ
แต่ละลูกที่แพตตี้มิลส์ยิงลงไปนี่นะครับมันยากเหลือเกิน เท่านั้นยังไม่พอยังมีการเล่นเกมบุกของ devin booker ที่แอดมินตูนพูดว่า 70%ยิงยังไงก็ลงครับ มุมซ้ายมุมขวาด้านหน้าข้ามเข้าไปทำแต้มเมื่อวาน devin booker กลายร่างอีกครั้งหนึ่งครับเป็นการโกยแต้มที่เยี่ยมมากๆ
อืม
ไหนจะยังไม่ได้แซคราวีนนะครับคริสมิลตันเอง หรือจะเป็นเจสันเททัมถ้าเกิดทั้งหมดทั้งปวงนี้เนี่ยมีผลงานแบบนี้ในนัดชิงนะครับงานของ KD จะเบาลงเยอะเลยครับเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับเช้าวันเสาร์นะครับ 9โมงครึ่งเป็นนัดชิงเหรียญทอง
ค่ะ
olympics ครับเป็นการเข้าชิงครั้งที่ 4 ติดต่อกันนะครับของทีม
อ่าฮะ
USA ตั้งแต่ปี 2008 พวกเขากวาดเรียบเลยครับมาดูกันซิว่าเจอกับฝรั่งเศสครั้งนี้เนี่ย
อืม
จะเป็นการล้างแค้นที่พวกเขาแพ้เกมแรกในรอบแรกหรือเปล่า หรือจะโดนย่ำแค้นห้ามพลาดครับ
เรากลับเข้ามาสู่ NBA กันต่อนะคะ ไปต่อกันที่ตลาด Free Agent ค่ะ วันที่ 3 วันที่ 4 นะคะ ที่เด่นๆค่ะก็มี Atlanta Hawks ตกลงเซ็นสัญญากับจอห์นคอลลินที่ 5 ปี 125 ล้านเหรียญ ปีสุดท้ายเนี่ยมี Player Option ด้วยค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าตัวด้วยนะคะ จากคนที่คิดว่าจะโดนเทรดค่ะ แล้วก็โดนโจมตีนะคะ ว่าเล่นไม่เข้ากับเทรยังค่ะบัดนี้ค่ะ เขาอยู่เป็นแกนหลักของ Atlanta Hawks คู่กับเทรยังไปยาวๆ ถือเป็นการเดิมพันกับตัวเองที่คุ้มค่านะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เขาได้รับการเสนอสัญญาที่ 4 ปี 80 ล้านเหรียญแต่เขาเลือกที่จะไม่เซ็นนะคะ เลือกที่จะแสดงผลงานในฤดูกาลที่จบไป และนี่ค่ะสัญญาก้อนโตเนี่ยคือสิ่งตอบแทนของเขาค่ะ
เราไปต่อที่ข่าวของเคมบาวอลเกอร์กันสักหน่อยนะครับ ล่าสุดมีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยเจรจา buyout จบสัญญากับ OKC Thunder ครับ มูลค่าสัญญาที่เหลืออยู่ของเขา 2 ฤดูกาลสุดท้ายเนี่ย 74 ล้านเหรียญนะครับ เรายังไม่รู้นะครับว่าเคมบ้ากับ OKC เนี่ยจะจบสัญญากันที่เท่าไหร่ แต่หลังจากที่ทุกอย่างเคลียร์สิ้นสุดลงเนี่ยเขาเตรียมตัวที่จะไปเซ็นสัญญากับนิวยอร์กนิกส์ต่อไปครับ ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยแฟนๆนิวยอร์กนิกส์เตรียมตัวสนุกกันได้เลยครับ
ที่สร้างความประหลาดใจนะคะ และตูนเชื่อว่าแฟนๆ ของ Miami Heat เนี่ยคงจะ happy กันมาก นั่นก็คือข่าวของ Victor Oladipo ค่ะ เขาตกลงเซ็นสัญญาขั้นต่ำนะคะ 1 ปีที่ 2.3 ล้านเหรียญอยู่กับไมอามี่ฮีทต่อค่ะ เพื่อโอกาสในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นเหนือเข่าฉีกนะคะ และสร้างมูลค่าให้กับตัวเองอีกครั้งค่ะ เราไปต่อกันที่สเปนเซอร์ ดินวิดี้ค่ะ สุดท้ายย้ายไปอยู่กับวอชิงตันวิซาร์ดนะคะ สัญญา 3 ปี 62 ล้านเหรียญค่ะ เป็นการ sign and trade นะคะที่มี 5 ทีมค่ะ ร่วมในดีลครั้งนี้ นั่นก็คือวอชิงตันวิซาร์ดเองค่ะบรูคลินเนตส์ซานแอนโตนิโอสเปอร์สค่ะ LA Lakers แล้วก็อินเดียนาเพเซอร์ตามมาด้วยการ์ดอย่างแดนนี่กรีนค่ะ ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับฟิลาเดลเฟีย 76er ต่อนะคะ ที่ 2 ปี 20 ล้านเหรียญค่ะ เขาก็จะช่วยทีมในการยิง 3 คะแนน และก็เล่นเกมรับในสไตล์ของเขาต่อไปค่ะ
พอพูดถึงสเปนเซอร์ดินวิดดี้นะครับก็นึกถึงบรุกลินเนสพอพูดถึงบรุกลินเนสเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนยังคงจำกันได้นะครับในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาลามาคัสออดริชมีการประกาศ retire แบบฉุกเฉินเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาครับทางด้านสุขภาพหัวใจของเขามีการเต้นแบบผิดปกติก็เลยตัดสินใจ retire เลยดีกว่าไม่งั้นอาจจะอันตรายถึงชีวิตแต่ล่าสุดครับมีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยมีการปรึกษากับทีมแพทย์ใหม่นะครับแล้วก็จะมองการกลับมาอีกครั้งนะครับในการเล่น NBA ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนะครับตรวจสอบร่างกายตรวจสอบสุขภาพแล้วก็พูดคุยกับทีมที่เขาอยากจะเข้าไปอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นอย่าง Brooklyn Nets เองหรือจะเป็น LA Lakers เนี่ยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยนะครับอยากจะให้เขากลับมาอยู่กับ Brooklyn Nets ซะเหลือเกินครับเพราะว่าตอนที่เขามาอยู่เนี่ยมันเหมือนงานยังไม่สิ้นสุดครับอยากจะให้เขากลับมาสารงานที่เหลืออยู่ให้จบครับจะไปถึงแชมป์หรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปครับ
เอแล้วถ้าได้มาอยู่กับ LA Lakers อะคะเอมินเอโอมลามาคัชออดริชงมา โอมลามาคัชออดริชงมา แต่ที่ตูเชื่อว่าสร้างความเซ็งให้กับแฟนๆ Golden State Warriors นะคะนั่นก็คือเขาตกลงกับ Utah Jazz ค่ะในการเทรดเอริกพาสคอลแลกกับสิทธิ์ draft รอบ 2 ในอนาคตเอริกพาสคอลเนี่ยเพิ่งอายุ 24 ปีเท่านั้นนะคะ เขาลงทำการแข่งขันให้กับ Golden State Warriors ใน 2 ฤดูกาลลงไปทั้งหมด 100 เกม ติด All Rookie ทีมแรกค่ะ การที่ได้ไปอยู่กับ Utah Jazz เนี่ยค่ะทำให้เขาได้กลับไปร่วมงานกับเพื่อนรักวัยเด็กของเขาอย่างโดโนวานมิเชล การที่ Utah Jazz ได้เอริกพาสคอลเข้ามาค่ะ เรียกว่าเข้ามาทดแทนนะคะ ในส่วนที่พวกเขาเนี่ยเสียเดริกเฟเวอร์ไป หลายๆคนอาจจะสงสัยค่ะว่าทำไม Golden State Warriors ต้องทำแบบนี้ พวกเขาจำใจต้องทำค่ะ เพราะเป็นเรื่องของเงินนะคะ การเทรดครั้งนี้ค่ะ เชื่อว่าทาง Golden State Warriors เนี่ยประหยัดเงินภาษีไปได้กว่า 12 ล้านเหรียญ
ขอกลับไปพูดถึงนิวยอร์กนิกส์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าเคมบ้าวอลเกอร์เนี่ยกำลังเตรียมตัวจะมาเซ็นสัญญากับนิวยอร์กนิกส์พวกเขามีการเสนอสัญญาให้กับจูเลียสแรนเดลออกไปอีกครับ4ปี117ล้านเหรียญการันตีที่106ล้านเหรียญนั่นหมายความว่า5ปีข้างหน้านะครับรวมสัญญาเก่าด้วยเนี่ยรวมโบนัสรวมเงินทุกอย่างที่เขาจะได้เนี่ย5ปี140ล้านเหรียญครับสำหรับจูเลียสแรนเดลนี่ถือว่ามหาศาลมากๆเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับตัวของจูเลียสแรนโดเนี่ยมีทางเลือกนะครับคือเล่นในฤดูกาลหน้าให้จบไปก่อนสร้างผลงานให้ดีเหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็เจรจากับทีมครับระดับ5ปี 30% max contract นะครับมูลค่ากว่า200ล้านเหรียญแต่เจ้าตัวตัดสินใจเลยครับแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าสมมุติว่ามีคนมายื่นข้อเสนอระดับ100ล้านเหรียญแบบนี้เนี่ยรีบเอาไว้ก่อนเลยครับเพราะมันคือเงินที่ได้แน่ๆในอนาคตเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับจูเลียสแรนโดนี่คือนักกีฬาที่ลงสนามทำการแข่งขันมากที่สุดนะครับจำนวนนาทีในการลงสนามมากที่สุด
จริงค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าเขาก็มีโอกาสบาดเจ็บมากที่สุดเช่นเดียวกัน
อืม
ถ้าเกิดในฤดูกาลหน้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยเงิน100 ล้านตรงนี้เนี่ยอาจจะหายเกลี้ยงไปเลยก็เป็นได้นะครับ เราเห็นตัวอย่างมากมายครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเดมาคัสคาซินหรือจะเป็นไอเซโทมัส ดังนั้นครับ เงินจำนวนนี้นี่คือเปลี่ยนชีวิตจูเลียสแรนดัลได้แบบสุดๆเลยครับ
ค่ะ
ยินดีกับจูเลียสแรนดัลด้วยครับเขาเหมาะสมครับในฤดูกาลที่ผ่านมานี้เนี่ยมีผลงานที่ประทับใจครับแม้ว่าในเพลย์ออฟอาจจะจบไม่สวยนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ จนมาถึงตอนนี้นะครับมีนักกีฬาอีกหนึ่งคนครับที่แฟนๆบาสหลายต่อหลายคนจับตามองดูอยู่ครับว่าจะเอายังไงสุดท้ายจะเป็นยังไง นั่นคือเดนนิสทรูเดอร์ครับแต่กระแสข่าวล่าสุดจนถึงตอนนี้เนี่ยครับตัวของเดนนิสทรูเดอร์เนี่ยเป็นปัญหาแล้วครับเพราะยังมองหาทีมลงไม่ได้เลย ยังไม่มีใครต้องการตัวเขาเลย
อืม
ผลงานที่ผ่านมานี้เนี่ยทำให้ชื่อเสียงของเขามูลค่าของเขาเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนแรก LA Lakers เนี่ยเคยยื่นสัญญาให้เขา 4 ปี 84 ล้านเหรียญแต่เจ้าตัวบอกไม่ได้
อะฮะ
เขาต้องมากกว่านี้ เขาจะแสดงผลงานให้ดู เขาก็ทำได้ดีนะครับ แต่พอเข้าเพลย์ออฟปุ๊บเนี่ยโอ้โหงานแป๊กไปเลย เจอแมจิกจอห์นสันเนี่ยด่าเลย โอ้โห เล่นแบบนี้เนี่ยไม่เหมาะสมกับการอยู่กับ LA Lakers แน่นอน
อะฮะ
มันก็เลยยิ่งทำให้มูลค่าของเดนนิสทรูเดอร์เนี่ยตกลงไปอีก
อืม
เรายังไม่รู้เลยนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอาจจะได้รับเงินมูลค่าน้อยกว่าตอนที่
ค่ะ
LA Lakers เสนอให้ด้วยซ้ำไป อาจจะเหลือแค่สัญญาสั้นๆ 1 ปี แล้วค่อยไปว่ามองหากันใหม่ก็เป็นไปได้ครับ เราต้องมาจับตาดูกันนะครับว่าเคสนี้เนี่ยจะจบแบบไหน แต่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทีมงานของเดนนิสทรูเดอร์เนี่ยปวดหัวแล้วครับ
นี่คือข่าวคราวรอบๆลีกในขณะนี้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ NBA เนี่ยกำลังร้อนแรงเหลือเกินค่ะ เพื่อนๆ ห้ามลืมกด subscribe เด็ดขาดเลยค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้ค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ